กานต์ ทศนะเผยสถานะจริงกับแพมมี่หลังชาวเน็ตสงสัยแค่ผู้จัดการหรือคนรัก ล่าสุดนักร้องหนุ่มชื่อดังอย่างกานต์ ทศนะควงแพมมี่ไทยบ้านที่หลายๆคนรู้จักใบบดใบข้าวในภาพยนตร์สัปเหร่อออกมาเปิดใจถึงเรื่องสถานะของทั้งคู่หลังมีชาวเน็ตต่างสงสัยเพราะทางหนุ่มกานต์ได้เคยออกมาเผยว่าสาวแพมมี่เป็นผู้จัดการของเจ้าตัวแต่ดูทั้งคู่ดูสนิทสนมกันมากกว่านั้นหรือไม่เมื่อถามถึงสถานะของทั้งคู่ว่าตกลงเป็นแฟนกันใช่ไหมหนุ่มกานต์ได้เผยว่าสถานะแฟนหลายๆคู่เขาบอกผมมีสถานะที่มากกว่านั้นซึ่งสถานะนี้คือสถานะเพื่อนเปรียบเหมือนการดูแลซึ่งกันและกัน ลึกซึ้งนะครับถ้าคำว่าแฟนสำหรับผมใครๆก็เรียกได้ตลอดเวลาที่เรารู้จักกันมามันดูแลกันมากกว่าแฟนครับรู้จักกันประมาณ 6-7 ปีตั้งแต่วันนั้นถึงวันนี้เริ่มคุยกันได้ยังไงหนุ่มกานต์ตอบว่าผ่านเฟซครับผมรู้อยู่แล้วว่าเขาคนอุดรผมแอบเข้าไปส่องทีนี้ผมจะไปถ่ายหนังที่อุดรเลยทักไปหาเขาถามว่ามีร้านชิวๆไหมที่อุดรซึ่งความหมายผมก็ร้านนมร้านขนมปังแต่เขาส่งร้านเหล้ามาเพียบเลยแต่เราไม่ได้บอกว่าจะไปร้านไหนแค่อยากหาเรื่องคุยกับเขาเฉยๆพอไปถ่ายหนังก็มีโอกาสเจอกันบ้างเริ่มคุยกันแต่ส่วนใหญ่คุยกันทางโทรศัพท์มากกว่าเพราะผมอยู่กาฬสินธุ์มาเริ่มพิเศษตอนไหนสาวแพมมี่เผยว่าชอบมากวนไล่ก็ไม่ไปหนุ่มกานต์เผยว่าผมไปได้ไงผมไม่มีเงินคือเขาไม่อยากคบเด็กเขากลัวเรื่องวุฒิภาวะความคิดไม่ตรงกันแต่เราก็อยากพิสูจน์ว่าเราก็มีความเป็นผู้ใหญ่ในวัยของเราเพราะว่าเราทำงานตั้งแต่เด็กเราเลยได้พิสูจน์กันมาเรื่อยๆจนถึงปัจจุบันนี้